เสริมจมูกแบบไหนปลอดภัยที่สุด อันนี้เป็นคนแบบหลายๆคนก็จะอยากรู้เลยแหละว่าทำจมูกแบบไหนดี เพราะว่ามันมีมากมายหลายเทคนิคเลยในปัจจุบันใช่ไหมมีทั้ง close ทั้ง open ทั้งปลายไร้ ปลายไร้ซิลิโคนอะไรพวกนี้ครับข้อหนึ่งก็คือปลอดภัยจากการอักเสบติดเชื้อ เริ่มต้นเลยอ่ะเครื่องมือเครื่องไม้ที่ใช้ทุกชิ้นนะครับ ต้องสะอาดปลอดเชื้อต้องผ่านการฆ่าเชื้อทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องมีเอ่อ autoclave หรือว่าเป็นตู้อบที่มันสำหรับฆ่าเชื้อครับประจำคลินิกเลย หรือว่าถ้าคลินิกไหนเป็นคลินิกเล็กหน่อยเนี่ยถ้าเขาไม่มีเครื่องอบ autoclave เนี่ยก็จะอาจจะเอาเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยไปส่งนึ่งทางฝากกับทางโรงพยาบาล หรือว่าคลินิกใหญ่ที่เขามีเครื่อง หม้ออบ autoclave พวกนี้ต้องอุณหภูมิเนี่ยต้องถึงหนึ่งร้อยยี่สิบองศา แล้วก็อบเป็นเวลาอย่างน้อยเนี่ยสี่สิบห้านาที พวกนี้เครื่องไม้เครื่องมือถึงจะปลอดเชื้อฆ่าเชื้อได้จริง อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของยาฆ่าเชื้อนะครับ ยาฆ่าเชื้อที่หมอให้เนี่ยจะต้องเป็นจะต้องให้ตั้งแต่ก่อนทำเลยครับ แล้วก็ระหว่างทำในรายที่มีการผ่าตัดใหญ่เนี่ยก็ต้องมีการให้ยาฆ่าเชื้อทางหลอดเลือดดำไปด้วย ปลอดภัยข้อที่สองก็คือปลอดภัยโดยที่โครงสร้างของจมูกเราเนี่ยต้องไม่เสียหาย เวลาที่คุณหมอเขามาทำจมูกเราแล้วเนี่ยถ้าเป็นหมอที่มีประสบการณ์เนี่ยมีความรู้เรื่องอนาโตมีรู้โครงสร้างภายในของจมูกเนี่ยจะสามารถทำการผ่าตัดโดยที่ไม่ไปทำลายโครงสร้างเนื้อเยื่อภายในของจมูก เนื้อเยื่อภายในจมูกเนี่ยมันเป็นเนื้อเยื่ออ่อนเป็นพวก soft tissue ทั้งนั้นเลยกระดูกก็เป็นกระดูกอ่อนๆพวกนี้ถ้าเครื่องไม้เครื่องมือที่มันหนักหน่วงหรือมันแรงเกินไปหรือว่าผ่าตัดผิดจุดไม่ตรงที่เนี่ยมันสามารถทำให้โครงสร้างภายในของเราอ่ะ กระดูกอ่อนๆเนี่ยที่มันเป็นโครงขึ้นมาเนี่ยถ้าผ่าตัดผิดจุดนิดนึงอ่ะทำให้เกิดแผลล้างจมูกยุบขึ้นไปพวกนี้ แก้ไขได้ยากมากเลยครับลำดับสุดท้ายที่หมอจะพูดก็คือความปลอดภัยในเรื่องของการทะลุ ทะลุนั่นเอง ทะลุเนี่ยก็คือการที่เราเห็นซิลิโคนเนี่ยมันโผล่มันดันเนื้อมันดันเนื้อจมูกของเราออกมาเห็นเป็นซิลิโคนขาวๆพวกนี้แหละครับคือเรียกว่าซิลิโคนมันทะลุนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ต้องการจะดึงลงมาเยอะๆหมอจึงแนะนำแบบ open และคนที่ต้องการทำให้มันโด่งให้มันพุ่งได้มากขึ้น เคส open เนี่ยก็ตอบโจทย์เช่นกันเพราะการทำ open เนี่ยหมอสามารถเข้าไปแต่งปลาย interdome ได้มากกว่าได้พุ่งขึ้นได้มากกว่าต่อได้ยาวลงมาได้มากกว่า พร้อมกับแก้ไขปัญหาโครงสร้างภายในของจมูกได้ทั้งหมดเลยครับจะหมอจะเห็นตั้งแต่ฐานจมูกนะว่ามันเบี้ยวมันเอียงเพราะอะไรกันแน่ สำหรับคนที่เคยเสริมมาหลายๆครั้งแล้วว่าหนึ่งครั้งก็เอียงสองครั้งก็ยังเอียงอยู่สามครั้งก็ยังเอียงอยู่หมอแก้ก็แนะนำทำ open เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าหมอจะเข้าไปเห็นโครงสร้างภายในของจมูกได้ทั้งหมดเลยครับว่ามันเบี้ยวเอียงเพราะอะไรและแก้ไขวิธีไหนถึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับ